เฮ้ย ไป ไปสิ ไปกับพ่อลูก เอ็งต้องไปอยู่กับพ่อไง น้องคอรสอนน่ะรออยู่แล้วนะลูก ไปเถอะนะ ไป โอ้โห ไปสิ กรุณากรามานา กะเรกะรา มุกุนุกินี่ มากุนุกินี่ คุณนากิ โอ้ย มา ไปอยู่กับพ่อ ไม่เป็นไร ไปอยู่กับพ่อลูก ไป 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 นี่ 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 นี่
ในเมื่อเจ้าไม่ไปกับพ่อ พ่อก็จะย่อส่วนเจ้า อย่าว่าพ่อกันแล้วกัน ไปอยู่กับพ่อที่จอนทมอนเถอะ เจ้าครสอนน้อย ไปอยู่กับลูกหลานของเจ้า ไป อากะเลกะลามาลาลากะลากะลาโคโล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  กะแดงกะแดง กุลูกุลากะลากะแดง กะลากะลากะลากะเลกะลาซอน ดีก็พอ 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 พอจะดีที่สุด ในที่สุด เจ้าก็ต้องเป็นของพ่อ เจ้าน้องครสอนน้อย ไป ย่อส่วนแล้วไปอยู่กับพ่อ ไป อย่าดื้อ ไป ไป อย่าดื้อลูก ไป ไปลูก ไป กลับ กลับกันนะลูกนะ ไปเร็ว นี่ เดี๋ยวพ่อไปขยายส่วนให้ที่กทม ไป ขึ้นถนนใหญ่ ขึ้นถนนใหญ่ลูก ไป หายตัว ปิ้ง